เอาละค่ะข่าวแรกของเรานะคะข่าวบันเทิงวันนี้เปิดด้วยความหล่อของหนุ่มคนนี้ปีเตอร์แพน
อืม ว้าวหล่อจริง
เขาไม่ได้อยู่ในการ์ตูนนะคะแม่
ไม่ใช่ <laughs> ใช
เขาเล่นละครทางช่อง 3 ค่ะละครเรื่องล่าสุดเลยนะคะดวงใจเทวพรหมตอนลออจันทร์ค่ะ
่ นี่
เขารับบทเป็นเพื่อนนางเอกนะคะก็เป็นเพื่อนของลออจันทร์นั่นเองนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นการร่วมงานกับค่ายของพี่ออฟพงษ์พัฒน์น้องพี่ปีเตอร์แพนก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆอ่ะสมัยผมเด็กๆนะเขาเป็นดาราเด็กมาก่อนเนาะเคยร่วมงานไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์สีรุ้งวายุภักษ์มนตานะคะแล้วก็เรื่องนี้ลออจันทร์เนี่ยพี่บีบีซึ่งเป็นลูกสาวพี่ออฟเนี่ยเขามาดูแลก็เลยรู้สึกว่าปีเตอร์แพนเลยรู้สึกว่าดีใจที่ได้กลับบ้านอีกครั้งหนึ่ง
นี่ อืม อ่ะ อืม อ่า ค่ะ เออ อืม
รวมไปถึงบทบาทในครั้งนี้นะคะจะน่ารักน่าหยิกน่าหยอกขนาดไหนนะคะเอาเป็นว่าเราไปฟังน้องปีเตอร์แพนกันเลยค่ะ
ละครจะ on air แล้วฮะ 8 มีนานี้แล้วนะฮะ เร็วมากๆเลย ลออจันทร์นะครับ เป็นหนึ่งในละครชุดของดวงใจเทวพรหมนั่นเอง ผมเล่นเป็นซันสุริยานะฮะเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของลออจันทร์หรือว่านางเอกนั่นเองครับผมก็แล้วก็จะไปเจอกับพี่กัฟแล้วก็ทุกๆคนในเรื่องด้วย ฝากทุกคนติดตามด้วยฮะเป็นเรื่องที่แบบครบรสที่สุดเลย ไม่ได้ขิงนะ แต่จะบอกว่าครบรสที่สุดเลยในทั้งหมดนี้ แต่ว่าทุกเรื่องก็สนุกจริงๆ สนุกจริงๆแต่แค่เรื่องของเรามันจะมีความแบบว่า adventure เข้ามา มีการเริ่มในป่าไอในเมืองก่อน เสร็จแล้วก็อยู่ดีก็เข้าป่าไปตามหาสร้อยอาจนาจักระอะไรพวกนี้ฮะก็ โหทุกคนต้องเรียกว่าไงงัดความสามารถของตัวเองออกมาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นยิงปืนบู๊ขี่ม้าขับมอไซค์ ไปเจอพญานาคอีก ไปเจออะไรอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นทุกคนต้องติดตามนะฮะต้องบอกว่าโชคดีมากเรื่องนี้คือมันทำให้เราได้ฝึก skill เยอะมากๆไม่ว่าจะอย่างที่บอกไปนะครับจะเป็นบู๊ต่อยมวยยิงปืนขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย ใช่ต้องให้นางเอกซ้อน เรา character ของซันสุริยาจะเป็นแนวแบบว่า ผู้ชาย cool ๆผู้ชายจบจากฝรั่งเศส ใส่แจ็คเก็ตหนังขับมอเตอร์ไซค์เท่ๆอ่ะเป็นไงเท่นะเท่นะ แค่พูดก็เห็นภาพแล้ว มันก็เหมือนชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วอ่ะเนาะคือก็แบบประมาณนี้แหละประมาณนี้ <laughs> หยอกหยอกหยอกคือต้องบอกว่าผมอ่ะเคยถ่ายละครกับลุงออฟตั้งแต่เด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์สีรุ้งหรือว่า ไวยพักมนตา อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ร่วมงานกับพี่บีบีแล้วก็ได้เป็นนักแสดงในฐานะที่โตแล้ว แล้วก็เล่นเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นครั้งแรกเลยก็ดีฮะรู้สึกยังไม่มีโอกาสได้คุย แต่ว่า ผมคิดว่าทุกคนก็ค่อนข้างจะลุ้นเหมือนกันลุ้นเหมือนกันว่าแบบเอ้ยเรื่องแรกจะเป็นยังไง แล้วก็เรื่องต่อๆไปจะเป็นยังไงต่อไป แล้วก็ที่สำคัญคือมันผ่านมานานแล้วอ่ะ คือเราต้องเรียกว่าอาจจะมีความคาดหวังจากแฟนๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคืออย่างที่บอกไปเรา ลงงานกับมันเต็มที่ครับ เราเอาความสนุกเข้านำซึ่งผมคิดว่าตรงเนี้ยมันจะถูกส่งต่อให้กับผู้คนที่ดูตรงนี้ แล้วก็เชื่อว่า เรามีฐานแฟนคลับที่ดีฐานแฟนคลับช่อง 3 เองฐานแฟนคลับพี่กัฟแล้วก็นักแสดงทุกคนแม็ก จีน่าสมิธแล้วก็กระทั่งตัวผมเองด้วยฮะก็เชื่อว่าทุกคนพร้อมที่จะ support เราแล้วเราก็ดีใจที่แบบว่าได้ทำผลงานตรงนี้ให้ทุกคนได้ดูครับผม
ติดตามดูได้นะคะ
เออ
เรื่องนี้ก็มีน้องกัฟคณาวุฒิเป็นพระเอกด้วย
อ๋อ
คุณชายภูทะเนศ
แล้วจะบอกว่าปีเตอร์แพนเนี่ยเขาเพิ่งจบไปพรหมลิขิตไงโด่งดังนะคะอุ้ยกระแสตอบ่รับดีมากงานก็ตรึมนะคะอ๋อ
ค่ะ อ๋ อ ใช อืม ค่ะ